สวัสดี คนที่ติดตาม YouTube ของช่างโจ้นะครับวันนี้ พามาชมนะครับงานเปลี่ยนพื้นของที่ร้านนะครับ ชุดนี้นะครับก็ทำการ เปลี่ยนพื้นแล้วก็เย็บรอบหมดแล้วนะครับดูนะครับเย็บรอบด้วยสาย พี คู่นะครับ นี่ครับ ช่างกำลังอบกาวนะครับอบกาว ชุดนี้นะครับเนี่ยครับการเย็บของที่ร้าน อบกาวนะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับแล้วช่างจะ ถึงจะส่งถึงมือลูกค้าได้นะครับเนี่ยรอบนี้ ส่งประมาณวันจันทร์นะครับ การเย็บนะครับ ผลงานการเปลี่ยนพื้น ของที่ร้านนะครับสนใจนะครับติดต่อมาที่ เพจซ่อมรองเท้าบั๊กโจ้ลพบุรีนะครับใน Facebook นะครับหรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยน พื้นโลม พื้นลินิกครับ เย็บด้วยสายพีคู่นะครับใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพรองเท้านะครับ นี่ครับพื้นมีหลายแบบให้เลือกนะครับตัวนี้จะเป็นพื้นแยก นะครับนี่ชุดพื้นแยกยังไม่ได้เย็บนะครับ แต่ชุดที่เย็บแล้วนะครับช่างจะทำการอบนะครับอบแต่ เตาร้อนนะครับไม่ใช่เตาร้อนนะครับเป็นเครื่องอบที่ช่างผลิตขึ้นมานะครับ อุณหภูมิประมาณห้าสิบองศาครับทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ นี่ก็พามาชมงานเปลี่ยนพื้นนะครับสวยๆจากที่ร้านนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ให้ ช่างนะครับจะพามาอัปเดตผลงานให้ชมกันนะครับขอบคุณครับ